เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายนิ่งๆก็ได้บัดนี้ นี่เลยครับ มาแล้วครับ ได้ เวลาอันเหมาะสมแล้วครับ ที่สิได้ตัด มือนี้ครับ ที่จริงแล้วเลยกำหนดมา อยู่ประมาณอาทิตย์แล้วครับ เพราะว่าข้อมูลที่ผมศึกษามาจาก ตาม YouTube เนาะเพิ่นบอกว่า ตั้งแต่หวีแรกออกมานี่ครับให้นับ ให้นับประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ วันครับแต่ตัวนี้ อยู่ประมาณเกือบจะเก้าสิบวันแล้วครับก็พอดีชุกค่าเครือ ครับ สำหรับกล้วยหอมคาเวนดิชเนาะความด่างกะเบิ่งเอาครับพี่น้อง ถ้าด่างรุ่นนี้แล้วก็ตรงที่บ่ได้ กังวลเรื่องการบ่มให้เหลือง ดอกเนาะผมว่านะ นะครับแต่ว่าเครือนี่ก็ แบบเป็นแบบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับแต่ว่าฝั่งนี้ก็บ่ถือบ่ถือว่าด่างหลายปานใดครับเพราะว่า น่าจะอยู่ในช่วงเส้นสีเพิ่นบ่หลายฝั่งนี้แต่ก็ เท่าที่สังเกตจะให้หน่อที่ด่างน้อยอยู่สองหน่อครับฝั่งนี้ต้นแม่นี่ครับ หน่อหนึ่งผมเอาแยกไปแล้วเหลือหน่อนี้ กับหน่อด่างด่างงามด่างเทพครับ นี่ครับ หมากบักใหญ่เลยครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ สบายใจครับ ถ้าสมมุติว่าราคาหน่อเพิ่นราคาตกเนาะ ก็ถือว่าบ่บ่ถึงกับซีเรียสครับเพราะว่าถ้า ถ้าเราปลูกขยายทำจำนวนไปเรื่อยๆครับ มันเป็นผลไม้ประเภทกลุ่ม แฟนซีนะครับแปลกสวยงามถือว่าผ่านครับพี่น้องครับ หวีแรกผมนับได้ น่าจะประมาณสามสิบ สามสิบลูกครับหวีแรกนี่ ใหญ่ครับ เครือนี้เครือนี้มี มีจักหวี หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหวีครับเครือนี้ แต่ว่าตัวนี้ผมผมผมตัดออกเป็น เป็นหมากที่บ่สมบูรณ์ตอนตั้งแต่ยังน้อยๆผมครับ โอเคนะครับทำการตัดกันได้ โอ้ หนักขนาดพี่น้องเลย โอ้ โอ้
ไปต่อจากไหน หนักแฮง ยกได้บ่
ถ่ายรูปนิ่งก็ได้บัดนี้
อย่างหนักหน่วง
เดี๋ยวพอตัดต่อ แม่มา พยุง เดี๋ยวตัดก่อน เดี๋ยวแม่จะตัดพ่อจะเป็นคนขึ้นพยุงเนาะแม่ตัดตัดอันเลยนะ ครับ อันนี้เป็นวีแรกเดี๋ยวผมจะนับให้เบอร์นะครับเบลเลอร์เลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า ฝั่งนี้เลย สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหมากครับโอ้โห โอ้ย หนักขนาด
กล้ามจะขึ้น กล้ามขึ้นเลย
นี่สวยเลยครับ ยาม ครับผม อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่แยกออกจากเครือแล้วครับอันนี้ เตรียมไว้ส่งลูกค้าครับ ตอนนี้เป็นราคามีคนถามมาว่าขายจังได ก็บ่ถือว่าแพงครับเพราะว่า ผมขาย เฉลี่ยก็กิโลละ หนึ่งร้อยบาทครับ รวมส่ง อันนี้มีมีลูกค้าหมดแล้วครับตัวนี้ แต่ก็แบ่งไว้ แบ่งไว้ กินน้ำครับแบ่งไว้ปันอ้ายปันน้องแล้วก็แบ่งไว้ให้แม่เพื่อนเอาไปวัดน้ำ นี่ครับ รสชาติก็สิคล้ายๆกับ กล้วยหอมทองครับ คล้ายเลยครับแต่บ่คือกัน มันจะออก กลิ่นกลิ่นกลิ่นนี่สิบ่แห้งส่ำกล้วยหอมทองครับ ความนุ่มจะออกนุ่มๆละมุนลิ้นหวีนี่ครับใหญ่สุดครับ สามสิบลูกครับหนักหกกิโลหวีนี่หวีแรก กล้วยย่างพิลึกพิลำเด่นพูด ยกมือเดียวบ่ขึ้นเลยเด้อครับพี่น้องเอ้ย ถือว่า ผ่านครับเป้าหมาย ยังชัดเจนครับก็คือขยายทำจำนวนต่อไปครับ สำหรับคนที่ทักเข้ามาถามซื้อหน่อกะ ก็มีแบ่งบ้างนะครับในอนาคตแต่ตอนนี้ก็ ขอเก็บทำจำนวน ก่อนครับ ก็คือมีเจ้าของมาแล้วครับ สำหรับกล้วยหอมคาเวนดิชด่างนะครับก็เป็นอีก ทางเลือกหนึ่งของผู้ที่ สนใจแล้วก็มองเห็นมองเห็นอนาคตของของกล้วยตัวนี้ครับ ถือว่ายังเป็นที่สนใจของ ของตลาดอยู่ครับ แล้วอีกอย่างยังถือว่าเป็นเขาเรียกอย่างฮะ เป็นกล้วยสายพันธุ์ ใหม่ก็ว่าได้ครับเพราะว่าบ่ต้องไปกังวลเรื่อง บ่มสุกให้เหลืองครับนี่ครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วครับอันนี้คือยังบ่สุกนะครับ ถ้ามันด่างแบบนี้ก็คือบ่ต้องไปกังวลเรื่องที่บ่มให้สีเหลืองงามแล้ว ถือเป็นเจนใหม่ถือเป็นสายพันธุ์ใหม่ไปเลยครับ ยังน่าสนครับ สำหรับกล้วยเครือนี้ได้ทั้งหมดแปดหวีนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะผมก็ เอาไว้สำนี้ซะก่อนครับ แล้วก็ฝากผู้ที่เข้ามาชมนะครับฝากทุกๆคนครับกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้พี่เอ๋ ณัชพลคนไทยบ้านครับได้ เฮ็ดคลิปต่อๆไปแล้วก็สิได้แจ้งเตือนครับ ใหม่ๆ ที่ผมนำเสนอ ออกมาท่านจะได้บ่พลาดครับผม